ขอบคุณครับ เมื่อกี้นะครับ งานน้ำชา มันจะดีก็ตรงที่เรามาร่วมละหมาดญะมาอะห์ร่วมกันนี่แหละครับ เป็นภาพที่สวยงามนะครับ ในการร่วมละหมาดญะมาอะห์ร่วมกัน วักตุมักริบนะครับ นำละหมาดโดยท่านอิหม่ามอาลี จีแปงชาตินะครับ วันนี้เราใช้ท่านมาเป็นอิหม่ามหลายๆ งวดนะครับ เพราะว่าท่านมาไกล มาจากภูเก็ต แล้วก็เพื่อที่จะให้สมกับค่าเครื่องบินนะ ท่านอิหม่ามเราของเราบอกไว้ ก็เลยให้ท่านเป็นอิหม่ามยาวๆ ไปเลยนะครับ ขอบคุณอย่างสูงครับ สำหรับผู้ที่มาร่วม ตอนนี้นะครับ ท่านประธานในพิธีมาถึงบริเวณงานนะครับ ขอต้อนรับด้วยความยินดีครับ ท่าน สส. สามารถ มะลุดินะครับ
الذي خلق الموت والحياة أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
الذي خلق سبع سماوات ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا. وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها.
วิดีโอนะครับ วิดีโอ
พระมหาคัมภีร์อัลกุรอานที่อัญเชิญจบกันไปแล้วนั้น อัญเชิญโดยอาจารย์อาชีรอสุขถาวร นะครับ กอริอะห์งานกอริกาแห่งประเทศไทยสองสมัยนะครับ กอรินานาชาติลำดับที่ 3 นะครับ ขอความจำเริญประสบแด่ผู้อัญเชิญ ครอบครัวของท่าน ตลอดจนผู้สดับรับฟังทุกท่านครับ เอาละครับ ในช่วงนี้นะครับ ขอเรียนเชิญท่านอิหม่ามยูซุฟ แมนมินนะครับ อิหม่ามประจำมัสยิดอัสซาดะห์ของเรานะครับ กล่าวต้อนรับแขกผู้มีเกียรติสักเล็กน้อย เรียนเชิญครับ
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ขอความสันติสุข ความเมตตาปราณี ความรัก ความจำเริญ จากแห่งอัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงประสบแด่ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน ในนามของท่านในนามของอิหม่ามคนเด็กมัสยิด อัสซาดะห์วีระและคณะกรรมการบริหารตลอดจนสัปบุรุษ มัสยิดอัสซาดะห์ทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่าน ด้วยความยินดีนะครับท่านประธานในพิธี ท่าน อดีตสสสามารถมะลุลี นะครับซึ่งตรงนี้ถือว่า เป็น เหมือนกับบ้านเดิมของท่านเพราะว่าท่านช่วยสนับสนุนมาตั้งแต่เริ่มเป็นไม้เรื่อยมาแต่ว่าท่านไม่ได้เคยได้ออกชื่อออกเสียงเรียงนามพูดกับ ในมัสยิดอัสซาดะห์ที่ท่านจบไปนั้นมีสอง ท่านที่ได้ จากเราไป อัลลอฮฺยะฮัมคือท่านอาจารย์อิหม่ามมาลิกบินกาชุ และท่านประทีปสยอวันหรือรอสยอวัน ทั้งสองท่าน ได้ทิ้ง ไม่ได้ทิ้งปัญหานะครับแต่ทิ้งโจทย์ไว้ให้เรา สัปบุรุษได้สานต่อ ซึ่งก็คือท่านอาจารย์มาลิกได้ทิ้งโจทย์ของมัสยิดเอาไว้ ท่านก่อร่างสร้างขึ้นมา เป็นครึ่งฝาและประทีปสยอวันนั้น ได้พัฒนารอบมัสยิดได้มาจนกระทั่งลานมัสยิดและหลังคามัสยิด นะครับโดย แขกไปซ้อนสยอวันเป็นผู้ประสานงานก็ขออนุญาตสักนิดนะครับที่ได้เอ่ยนามขอบคุณท่านอิหม่ามอาลียินไกรชาติท่านอาจารย์ยะยาอาดัม อาจารย์สมศักดิ์วันหมัด ท่านรองศาสตราจารย์สุรธรรมเยเรท่าน อิหม่าม จากมัสยิดอัลอาลาวีนะครับ แล้วก็ท่านอาจีอัตุลลอฮ์ และก็อาจีรอฟี อาจารย์โซลาดูและของเรานะครับแล้วก็อาจารย์เซนสันดาผู้มากรรมการจากชุกจงเผาท่านประธาน เสงามาโซอาจารย์อะไรมันกาเสและอิหม่ามบุญมาเลิศนะครับที่ไปเร็วนิดนึงก็เพราะว่ามีเวลาน้อยเพราะว่าท่าน ประธานในพิธีท่านรีบจริงๆนะครับท่านต้องขออนุญาตเพราะว่าท่านมีภารกิจหลายที่ด้วยกัน ในนามของผู้บริหารมัสยิดอัสซาดะห์แห่งนี้ ขอขอบคุณทุกท่านด้วยความ จริงใจที่ท่านทั้งหลายได้กรุณาต่อมัสยิดอัสซาดะห์มาโดยตลอดขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตอบแทนคุณงามความดีของท่านในครั้งนี้ ตลอดไปวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
เรียนเชิญท่านอดีตสสสามารถมะลูลีนะครับประธานศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับและก็ประธานจัดงานนะครับรณรงค์หรือว่าอาจีอับดุลมุนีพิกุลหอมขึ้นสู่เวทีเพื่อกล่าวรายงานกับประธานทีมเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
อัสสลามุอะลัยกุม ขอความสันติสุขจงมีแด่ท่าน เรียน ท่านอดีตสสสามารถมาลุรี ประธานมูลนิธิศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย ประธานพิธีและพี่น้องที่เกียรติทุกท่านที่เคารพรัก กับผมนายณรงค์พิกุลหอมประธานชุมชนกระทุ่มเสือป่า ซึ่งเป็นประธานจัดงานในวันนี้ ขอต้อนรับทุกท่านที่มาร่วมงานรวมน้ำใจสู่อัสซาดะ มัสยิดอัสซาดะ ก่อตั้งมาเป็นเวลา 40 ปี โดยการที่ดิน2 ไร่เศษ ของโต๊ะอัสซาดะจันทร์สนิท เดิมทีเป็นอาคารไม้ชั้นเดียว ต่อมาได้ปรึกษาหารือกันระหว่าง ท่านพระรูมอิหมัมมาลิกเดชะคุ้ม ฮัจญีฮัมดอทรงสิริ ท่านพระรูมฮัจญีประทีปสยอวัน และพี่น้องสมุทรอัสซาดะ ให้มีการก่อสร้าง อาคารหลังใหม่คอนกรีต ในปีพ.ศ. 2551 โดยมีทุน ก้อนแรก บุตรอันมัรฮูมอิบรอฮีม อันมัรฮูมอัลอันฮูมะฮัจญะรอบีอะห์ทรงสิริ จำนวน1 ล้านบาท และสมทุนตามมาอีก จากอันมัรฮูม ฮัจญีฮุเซน ฮัจญะอาติกะสยอวัน จำนวน4 ล้านบาท ฮัจญะสุโบ มูซอจำนวน1 ล้านบาท และยังได้เงินบริจาค จากพี่น้อง ที่มีศรัทธาทั้งหลาย จำนวนมาก ซึ่งไม่อาจที่จะกล่าวนามได้ในขณะนี้ อย่างต่อเนื่องมาเป็นเวลา8 ปี ในวัตถุประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้ เพื่อหารายได้ก่อสร้างมัสยิดอัสซาดะ ให้เสร็จแล้ว ซึ่งได้ก่อสร้างไปแล้วประมาณ 80% โดยงบประมาณ จำนวน18 ล้านเศษ เมื่อปีกาย ทางมัสยิดอัสซาดะ ได้รับโครงหลังคาขนาดใหญ่ มาจากงบพัฒนาคุณภาพ ชีวิตชุมชน ทางการเคหะ ให้กับชุมชน โดยผ่านทางท่านอดีตสสสามารถสสนรยาเบญจสิริวัล สกกิจพลสกธนวัฒน์เชิดชูกิจกุล และยังมีฮัจญีไฟซ้อน สยอวันเป็นผู้ประสานงาน กับผมขอเป็นตัวแทนชาวอัสซาดะ ขอขอบคุณทุกท่านที่นำโครงหลังคานี้มามอบให้กับมัสยิดอัสซาดะ ท้ายนี้ ต้องขอขอบคุณทุกท่าน ที่ให้การสนับสนุนและให้เกียรติที่มาร่วมงานในครั้งนี้ เรียนเชิญครับท่าน
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. เรียนท่านประธานจัดงาน ฮัจญีฟาริดหรือนรงค์วิบูลย์หอม ท่านอิหม่ามยูซุฟแมนมิน ท่านโคเตบ ท่านบิลานท่านคณะกรรมการมัสยิด และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นต้องขอทุกคนต่อเองอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่ฮิดายะห์ให้ผมได้มาในค่ำคืนวันนี้ ซึ่งถ้าบางท่านอ่านในกำหนดการ ผมจะต้องมาในเมื่อวานนี้นะครับแต่ผมก็บอกกับท่านประธานจัดงานว่า ติดภารกิจนะครับไปเรียน อบรมหลักสูตรนักบริหารเมืองกับนายกเทศมนตรีเกือบทั่วประเทศ เมื่อวานนี้เขาก็ไปกันที่เมือง ไปเชียงราย แล้ววันนี้ก็อยู่เชียงราย ผมก็เลยบอกว่าขอสลับวันได้ไหมครับ ให้เจรจา ถ้าไม่ได้ก็ต้องมาเมื่อวานคุณณรงค์ก็ไปเจรจาแล้วก็บอกว่าได้ครับให้ผมมาในวันที่2ก็ถือว่าอัลฮัมดุลิลลาห์ครับที่ได้มาพบกับพวกเรา ก็ต้องเรียนนะครับว่ามาสถานที่นี้เป็นสถานที่รู้จักมาหลายสิบปีแล้ว ตั้งแต่ผมลงสมัครสมาชิกสภาเขตพระโขนง ก็ปี 2528 ย่างเข้าปีที่ 31 ในปีนี้ ก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับต้องถือว่านานพอสมควร นะครับไม่ว่าจะเป็นท่าน ส่งสสหลายๆท่านนะครับที่อยู่แถวนี้ก็มีคุณสมนึกปานนินนะฮะก็เป็นคนทางทับช้าง นะครับแล้วก็ทาง บ้านเราเนี่ยนะครับ และโดยเฉพาะ ที่มีความผูกพันกันอย่างมาก เมื่อสักครู่ท่านก็ได้พูดไปแล้วครับเป็นอัลมารฮูมทั้งคู่ครับ อัลมารฮูมท่านอิหม่ามมาลิกเดชคุ้มอัลมารฮูมฮัจญีอิมรอนสยอวัน อัลมารฮูมฮัจญีอิมรอนสยอวันนี้รู้จักกันตั้งแต่เรียนมศ.1ที่อิสลามศรีอยุธยา ก็สนิทกันมาตลอดนะครับ ผมลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสส2สมัยก็เป็นผู้ในการเลือกตั้งให้ผมได้รับชัยชนะทั้ง2ครั้ง เป็นเพื่อนที่สนิทกันมากๆนะครับก็ต้องเรียนว่าก็มีความเสียใจนะครับแต่เป็นการงานของอัลเลาะห์นะครับที่เราได้ สูญเสียของคุณประทีป ชยาวัน และโดยเฉพาะท่านอิหม่ามมาลิกเดชะคุ้งตอนแรกผมก็ไม่รู้จักท่านนะครับ ผมไปดูฟุตบอลที่ประเทศอิหร่าน นะฮะไปเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมฟุตบอลผมก็เห็นว่าอิหร่านมันใกล้กับประเทศซาอุดิอาระเบีย ก็ไปอุมเราะห์หน่อยดีมั้งผมก็ไม่เคยทราบมาก่อนหรอกครับว่าต้องมีบริษัท ติดต่อหรือยังไงผมก็เดินตรงไปที่สถานทูตซาอุดิอาระเบียเลยครับ ก็ยื่นหนังสือบอกขอทำวีซ่าผมก็ไม่เคยรู้จักอิหม่ามมาลิกเดชะคุ้มมาก่อนนะ ท่านรู้จักผมท่านก็ ไปบอกกับสถานทูตว่าผมเนี่ยก็เป็นบุคคลที่ อยู่ในเขตเดียวกับที่หมู่บ้านของท่านช่วยออกวีซ่าให้ด้วยนะฮะอันนี้ผมต้องเรียนว่าท่านอิหม่ามก็ช่วยจัดการให้ผมได้วีซ่า ในการที่ตอนนั้นยังไม่ได้เป็นอิหม่ามนะครับทำงานอยู่สถานทูตซาอุดิอาระเบีย พอไปดูฟุตบอลเสร็จผมก็ไปซาอุดิอาระเบีย ผมก็มีบัตรคล้องคอว่าเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมชาติไทย ซาอุดิอาระเบียนี่ผมก็ไม่รู้มาก่อนนะครับว่าเอ๊ะไปอิหร่านมาแล้วก็เข้าซาอุดิอาระเบียเลยเนี่ยไปมาเขาก็ยอมให้ผมผ่านไปเพราะก็เห็นว่าเป็นผู้จัดการผู้ช่วยทีมชาติไทยไปแข่งมาแล้วก็มาอุมเราะห์นะฮะก็ไม่รู้ว่ามันจะต้องมี คนที่บริษัทนำพาอะไรก็ตามเนี่ยก็เป็นเพราะอิหมัมเนี่ยแหละครับเป็นคนช่วยดูแลให้หลังจากนั้นมาไม่นานท่านก็เป็นอิหมัม คุยไปคุยมาถูกคอมากนะครับ ทั้งคุณประทีปทั้ง ท่านอิหมัมมาลิกคุยไปคุยมา ผมสามคนเนี่ยเกิดปีเดียวกันครับ อิหมัมเกิดเดือนมกราคม ประทีปเกิดเดือนธันวาคมวันที่5ธันวาคมนะวันคุณประทีปผมเกิดเดือนกรกฎาคมผมก็บอกกับอิหมัมกับประทีปว่าเอ๊ะ ผมนี่อยู่กลางๆเลยนะ อิหมัมมกราประทีปธันวา ต่อมาก็บอก เดือนมกราไปซะแล้วต่อมาก็เดือนธันวาไปแล้วก็เลยบอกว่า อัลเลาะห์เอาคนกลางๆไว้ก่อนนะคือผมเกิดเดือนกรกฎาก็ให้อยู่ช่วยสังคมต่อไปในการที่เราจะอยู่ดูสังคมทำอามันอิบาดะห์ต่อไปเนี่ย ต้องถือว่าตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราจะต้องดูแลสังคมต่อไปอย่างมารับหน้าที่เป็นประธานมูลนิธิศูนย์กลางอิสลามประเทศไทยเนี่ยผมก็ต้องบอกครับว่า ในอดีตเป็นยังไงเราต้องปรับปรุงยังไงไอ้บางคนบอกว่ามาศูนย์กลางดูอแต่ไปปิดไฟปิดไมโครโฟนผมก็ไปคุยกับอิหม่ามอาจารย์ซอฟีอีบอกต่อไปนี้นะครับห้ามปิดนะครับทุกคนมาดูอได้เต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นพวกตระกูลมูลทรัพย์เพิ่งจัด ญาติมารวมกันประมาณ 1,500 คน เมื่อวันที่ 31 มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยผมก็บอกดูอไปเต็มที่เลยครับจะเอาต้นไหนก็เอาให้เต็มที่ไปเลยนะครับก็ไม่เห็นมีอะไรนะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องเรียนว่าอาจารย์บอกไม่เป็นไรครับ ตาม ใครจะทำยังไงก็ยินดีเพราะมีคนผู้ดำมหามัดมาบอกผมเอ๊ะเมื่อก่อนทำไมดูอดูอปิดไฟดูอดูอดับโอ้เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วครับ เมื่อ2 วันเจอผู้ดำบอกว่าเดี๋ยวนี้ดีขึ้นดีขึ้นนะฮะอันนี้ก็ต้องเรียนว่าเราก็ต้องดูนะฮะมาปรับปรุงตรงนู้นตรงนี้ แล้วก็ได้โชคดีคือได้ ริสกี ตอนนี้ก็มี พฤกษาคอนโดมาตั้งติดกับศูนย์กลางรั้วติดกันเลย อยู่ดีๆก็เดินเข้ามาขอทำบุญให้4 ล้านบาทนะครับให้3 เดือนล้าน3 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 เดือนล้านปีนี้เอาไป4 ล้านก็เผื่อไว้ปรับปรุงตรงนั้นตรงนี้ตรงไหนที่ไม่ดีตรงไหนควรจะกั้นห้องตรงไหนควรจะทำอะไรผมก็ต้องปรับปรุงนะครับเพราะเราก็ต้องถือว่าเราเป็นศูนย์กลางอิสลามประเทศไทย ตอนนี้ก็มีคนมาบริจาคประกาศเยอะมากเลยนะครับเพราะว่า ให้เด็กกำพร้าได้หลายล้านแล้วยังไม่ถึงเดือนรอมฎอนก็ตอนนี้ก็ได้ประมาณสัก3 ล้านกว่าแล้วเพราะฉะนั้นก็คงจะได้สัก5 ล้านนะครับเราก็แจกเด็กนักเรียนเนี่ยตั้งแต่ประถมไปจนถึงเด็กมหาวิทยาลัยนะฮะมีการที่มาขอทุนหรือปีนี้ผมอาจจะใช้วิธี ให้โรงเรียนต่างๆเช่นอิสลามศรีอยุธยาที่ผมเรียนกับคุณประทีปเนี่ย อาจารย์มีเด็กกำพร้าเยอะอาจารย์คัดมา10 คนแล้วกันไม่ต้องมาคัดที่กรุงเทพหรอกผมเชื่อมืออาจารย์อาจารย์คัดให้หน่อยเขาส่งรายชื่อมาอย่างนี้เป็นต้นเพราะนั้นเราก็ต้องเรียกแล้วครับว่าเราในฐานะที่มาทำตรงนี้มาช่วยกันประสานงาน และงาน 2 3 4 เมษาเนี่ย ก็ปิดถนนเลยนะครับรามคำแหงซอย 2เพราะหมู่บ้าน ไอ้คอนโดพฤกษาบอกให้จอดรถในที่เขาได้10 ไร่เต็มนะครับเพราะฉะนั้นก็สะดวกสบาย วันแรกดร.สุรินทร์พิศวรรณก็มาเป็นประธานในพิธี แล้วตอนกลางคืนก็มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเพิ่งตอบรับมาเมื่อเช้านี้เองนะครับ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมซึ่งดูแลการแห่งชาติที่มาทำหลังคามาเทพื้นให้เราเนี่ยแหละครับ ก็เป็นคนที่สนิทกันดีครับพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วก็เป็นประธานให้ในวันที่ 3 เมษายนนะครับเพราะว่าเรามีเด็กกำพร้าอยู่หลังศูนย์กลางอิสลามประเทศไทยเราก็ได้ท่านได้ช่วยดูแลด้วยนะครับในการที่พัฒนาสังคมนี่มาดูแลทุกอย่างนะฮะเราจะได้ท่านมาเห็นว่าเราจะได้ มีการปรับปรุงอย่างไรในการที่จะทำให้บุคลากรทำให้คุณภาพชีวิตของเด็กของเราดีขึ้นผมก็เลยบอกเด็กๆไปแล้วครับว่าปีนี้ได้ประกาศมาเยอะ เพราะฉะนั้นเมื่อก่อนเด็กที่อยู่ในศูนย์กลางอิสลามประเทศไทย53 คนนั้นอาจจะได้7 คน 8 คนปีนี้เอาไปเลย53 ทุนให้ครบทุกคนนะครับเพราะอย่างน้อยก็ต้องถือว่าเราอยู่ในรั้วเดียวกันในหมู่บ้านเดียวกันในซอยเดียวกันต้องได้นะฮะเพราะว่าเราก็เป็นเด็กกำพร้าจริงๆเด็กก็มีความรู้สึกว่าจะได้เป็นกำลังใจให้กับคนที่ ได้ เห็นและชีวิตเขาเป็นคนที่ ลำบากนะครับเราก็ต้องช่วยกันเพราะเราต้องเรียนนะครับว่าทุกคนคือทุกวันนี้เราลืมตามาได้ละหมาดซุโบฮ์ได้ ทุกวันนี้ก็ทำดีแล้วครับเพราะเราก็จะได้รู้ว่าเรายังอยู่ที่จะทำอามัลอิบาดะห์ต่อไปเราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เราจะอยู่หรือเปล่าแต่วันนี้เราต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุดในการที่มาทำสิ่งต่างๆให้กับสังคมของเราเช่นเดียวกันในการที่เรามาช่วยกันวันนี้ยังต่อเติมมัสยิด ท่านประธานบอก 80% 90% ก็ตามนั้นเราก็ถือว่าซอดะกอฮ์ญาริยะห์ที่จะทำให้ผลบุญนั้นได้ติดตามเราไปได้ตลอด เราก็ทำอะไรที่ควรพอควรพอเหมาะพอสมในการที่เราปฏิบัติหน้าที่ในฐานะเป็นมุสลิมที่ดีนะครับนั้นอันนี้ก็ต้องเรียนว่าเราก็ดำเนินการในสิ่งที่ถูกต้องต่อสังคมนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ทำมางานอย่างนี้มาช่วยกันบริจาคเป็นซอดะกอฮ์ญาริยะห์อย่างนี้ก็โอเคสร้างโรงเรียนศาสนาหาเงินเดือนให้ครูสอนศาสนาอย่างนี้ก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นในสังคมเราผมก็อยากจะฝากไว้ว่าในสิ่งต่างๆนั้นเราก็ต้องช่วยกันนะครับเพราะเราก็ไม่รู้เราจะอยู่ในโลกนี้กันอีกกี่วันนะครับเพราะว่าก็อย่างที่บอกครับมัสยิดนี้เนี่ยมกราก็ไปแล้วธันวาก็ไปแล้วเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นผมก็บอกว่าผมกรกฎาเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ต้องเรียนนะครับว่าได้อยู่ทุกวันนี้ก็ทำดีแล้วครับในการที่มาช่วยสังคมของบ้านเราหรือของทุกๆคนนะครับที่อยู่ใน สังคมมุสลิมเราหรือสังคมต่างๆที่เราจะทำประโยชน์ได้เราก็ทำด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าวิลาฮิตเตาฟีกวะฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ครับ